สภาทอล์ค
ท่านเสน่ห์นะ
คือขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันเป็นประเด็นสำคัญ ที่ท่านสมชายพูดภาษาจีนเนี่ยพวกเราไม่มีทางเข้าใจหรอกครับท่านประธานครับ เพราะผมเชื่อว่าท่านพูดเองท่านก็ไม่เข้าใจหรอกครับถูกไหมครับ อาศัยว่าคันท่านก็พูดกันไปตามคันของท่าน ท่านประธานครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆเพราะการที่เราจะให้ตำรวจจีนเข้ามาตระเวนอยู่ในประเทศไทยมันไม่ได้ ขนาดตำรวจไทยแท้ๆเรายังไม่ให้ตระเวนที่อยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวในเมืองเลย ตำรวจไทยเรายังให้ตระเวนชายแดนเท่านั้นเองครับท่านประธานครับ
มาตะเวนข้างในไม่ได้นะ
ไม่ได้ก็ระบุชัดเจนมีแต่ตำรวจตระเวนชายแดนเห็นไหมครับ ขนาดตำรวจไทยยังไม่ได้รับการมอบหมายให้อยู่ในเมืองแล้วเราจะให้ตำรวจจีนมาตระเวนอยู่ในเมืองได้ยังไงท่านประธาน
แล้วตำรวจท่องเที่ยวนี้เขาทำงานอะไรครับ
ตำรวจท่องเที่ยวก็ต้องเป็นตำรวจที่เที่ยวไปดิครับมันก็ไม่ทำงานดิครับท่านประธานครับ ไม่งั้นจะเรียกตำรวจท่องเที่ยวทำหาอะไรท่านประธานถูกไหมฮะ ตำรวจรถไฟก็ต้องขึ้นบนรถไฟตอนนี้เขาเลิกแล้วก็ลงจากรถไฟก็แค่นั้นเองท่านประธาน ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วตอนหลังตำรวจไม่ทำงานเพราะอะไรไปเปลี่ยนไปจ่าเฉยแล้วก็จะให้แกพูดอะไรแกจะให้แกทำอะไร
แกก็เฉยอยู่ทั้งวัน
คือเราไปยุ่งกับตำรวจมากแล้วไม่ไว้ใจตำรวจเราจนกระทั่งต้องเอาตำรวจจีนมาท่านประธานลองนึกดู ถ้าเราเริ่มต้นอย่างนี้เราเห็นนักท่องเที่ยวจีนมาเยอะเอาตำรวจจีน แล้วต่อไปอินเดียมันนักท่องเที่ยวเยอะอีกหน่อยอีดิจอนมาด้วยนะอีดิจอนมาด้วยนะ ต่อไปก็เจอตำรวจอินเดียมาเดินอีดิจอนมาด้วยอีดิจอนมาด้วย แล้วมาเลเซียมาท่องเที่ยวบ้านเราเยอะมาเลเซียบอกโอ้ I'm ด้วย I ด้วย police my police อีกหน่อยก็เจอตำรวจเดินพล่านกันไปหมดนะท่านประธานครับ
เป็นตำรวจต่างประเทศหมดเลย
ใช่ไหม แล้วมันทำยังไงแล้วต่อไปมันจะงงไหมตำรวจจีนมันงงไหมมาเจอคดีบ้านเรามันจะทำอะไรถูกไหมท่านประธานครับแล้วที่สำคัญที่สุดคือพูดกันก็ไม่รู้เรื่องท่านประธาน จีนเมื่อสักครู่นี้ก็พูดอยู่แล้วถูกไหมครับว่าฟังเข้าใจยาก อินเดียเวลาพูดเนี่ยเขาจะรอเรือชัดเจน เวลาเจอ Good morning ก็จะเป็น Good morning
โอ้โหเน้นรอเรือมากเลย
Good morning ถูกไหมมันจะชัดเจน Welcome Welcome นี่มันจะแบบ มันจะเครียดมากท่านประธาน อีกคนก็ไอเนี่ยครั้งจุงงกันไปหมดถูกไหมครับ ภาษาจีนที่บอกว่า จื้อจีจื้อบีใบเส้นใบเส้น
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่ารู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะทั้ง100 ครั้งท่านประธาน
โอ้ยังพอเข้าใจได้บ้างนะ
ใช่ไหมแปลว่าถ้ามันรู้กันเข้าใจกันเนี่ยมันก็ทำงานด้วยกันได้แต่อยู่ๆเอาตำรวจจีนซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรจากประเทศเขาแล้วมาอยู่บ้านเรา เข้ามาเจอจีนเทาเจอจีนขาวเจอจีนดำ ยังเจอไทยดำเจอเยอะแยะกันไปหมดเนี่ยถามนิดว่าตำรวจจีนจะทำอะไรได้ท่านประธาน ทุกวันนี้เนี่ยนะขอโทษทีนะ พม่าเนี่ยมาอยู่บ้านเราเยอะแยะ แล้วถ้าเขาเรียกร้องเอาตำรวจพม่ามาด้วยเนี่ยท่านประธานจะงงไหมครับ
ให้เขาไปคุยกับตำรวจอินเดียนะ
ถูกไหม ท่านประธานต้องนึกดูแล้วต่อไปต้องนึกถึงกำนันนกสิว่าเขาจะต้องรับผิดชอบขนาดไหนท่านประธาน
แค่รับผิดชอบตำรวจไทยก็จะแย่
ตำรวจไทยก็เยอะแล้วต่อไปกำนันนกก็ต้องเลี้ยงตำรวจจีนด้วยท่านประธานครับ ต้องเลี้ยงตำรวจอินเดียมุ่งไปหมดไหมต้องมีโลตงโรตีกันวุ่นวายบนเลี้ยงแต่ละที แล้วกำนันนกเนี่ยขอโทษทีเวลาจะยิงจะยิงตำรวจไหนครับถูกไหมครับท่านประธานครับ อย่าสร้างความสับสนฝากรัฐบาลไว้นิดหนึ่งอย่าคิดอะไรแบบตื้อๆนึกอะไรแบบก็แก้แบบนี้ ใช่ไหมเนื้อแก้แบบที่เขาเรียกว่าไม่รู้จักจริงก็อยากจะฝากไว้นิดหนึ่งนะครับท่านประธานครับ คนเหล่านี้เสียดายว่าน่าจะตายไปตั้งนานแล้วถูกไหมครับท่านประธาน ปล่อยให้แก่ซะเปล่าๆแล้วก็คิดได้แค่นี้ท่านประธาน น่าเสียดายเอาฝั่งผมเป็นดีกว่าครับคิดดีกว่านี้เยอะครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับท่านเสน่ห์ครับผมว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมพนม ปีเจริญ กับเรียนว่าสิ่งที่เป็นห่วงเป็นใยเนี่ย เราคิดมาเป็นปีนะครับท่านประธาน กว่าเราจะเอาตำรวจจีนมาได้เนี่ยโอ้โหต้องเกลี้ยกล่อมเขามากพอสมควรเพราะว่าเรามีนักท่องเที่ยวจีนมาบ้านเราเยอะมาก แล้วท่านสมชายหนองฮีได้กรุณายกภาษาจีนเนี่ยมาเป็นตัวอย่างไอ้ครั้งอีกครั้งหยีหยีอะไรเนี่ย กราบเรียนท่านสมชายว่าที่เราเชิญมาเนี่ย เป็นจีนแมนดารินนะครับ <laughs> ไอ้ครั้งอีกหยีหยีอะไรของท่านเนี่ย ท่านลองกลับไปศึกษาดูให้ดีสิครับว่าตัวเลขที่ท่านว่าเนี่ยมันเป็นจีนแบบไหนนะฮะ ของจีนกลางนี้เขามีอี้เออซันซื่ออะไรประมาณเนี้ย ผมยังไม่เห็นมันคันอีกหยีหยีตรงไหนเลย นะฮะเพราะฉะนั้นด้วยความเคารพที่นี่มันเป็นอย่างนี้ท่านประธานที่เราปรึกษากันมาเนี่ยที่เราตำรวจจีนมาเราเอาตำรวจท่องเที่ยวเพราะเนื่องจากว่าตำรวจไทยเราเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะสื่อสารภาษาจีนในจำนวนมากพอที่จะดูแล คนจีนที่มาเที่ยวเมืองไทยเยอะมาก
ครับ
นะฮะตอนนี้ที่สวนนงนุชถ้าท่านติดตามข่าวนะฮะ มีนักท่องเที่ยวจีนหมื่นกว่าคนนะ มาสัมมนาที่สวนนงนุช
โอ้
รถบัสนี่มีเป็นร้อยๆคันเลยฮะขนมา ท่านคิดดูว่าถ้าเป็นตัวเงินเอาแค่หัวละ1,000 บาทเนี่ย เงินเข้าประเทศเท่าไหร่
แค่สวนนง
ทีนี้เวลาเขามาเที่ยวเนี่ยเขาก็ไม่รู้จักวัฒนธรรมเรา ฮะเขาไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดไอ้เราเป็นตำรวจไทยจะสื่อสารกับเขามันก็อธิบายลำบากเราเลยต้องเอาตำรวจจีนมาท่านลองคิดดูสมมุติว่า เขาชอบชื่นชอบวัดเราเขาปีนเจดีย์ปีนกำแพงขึ้นไป เราจะสื่อสารขึ้นกับเขายังไง
เราบอกให้เขาลงมา
พอเราบอกลงมา โว้ย มันก็ไม่รู้เรื่องเราจะไปหวยเขาไม่ได้ส่วนใหญ่พอเราอารมณ์เสียไม่ลงมาสักทีแล้วบอกขึ้นไปทำอะไร เขาก็ตอบเขาก็ตกใจดิ นะตุ้ยปู้ฉี เชี่ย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 อ้าวกูไปเดียวมึงมาสี่เลย ทะเลาะกันดินี่กับคนไทยตำรวจไทย ก็จะมีปัญหาเพราะมันสื่อสารก็ไม่รู้เรื่องเราเลยต้องไปเชิญตำรวจจีนมาเพื่อจะมาเป็นเหมือนกับเวลาเราลาดตระเวนเนี่ยท่านประธานเราก็ต้องไปเป็นคู่ เหมือนตำรวจลาดตระเวนสหรัฐอเมริกาที่อังกฤษเขาไปลาดตระเวนเขาก็ต้องไปเป็นคู่ เห็นด้วยกับท่านเสน่ห์ฮะ ถ้าในอนาคตเรามีแรงงานต่างด้าวมีนักท่องเที่ยว อินเดียมาเยอะๆเราก็อาจจะเอาคนอินเดียมาตำรวจอินเดียมาแล้วตำรวจอินเดียมานี่ปลอดภัยด้วยนะครับ ไม่ต้องถอดเสื้อกินเหล้ากับกำนันนก เพราะตำรวจอินเดียไม่พกปืน ผมไปอินเดียมาตำรวจอินเดียไม่พกปืนนะครับท่านประธาน
อ๋อเขาพกอะไรครับ
ถือกระบองคนละอัน ยาวเหมือนกระบองลูกเสือเนี่ยไปไหนก็แบกคนละอันชาวบ้านไม่กลัวตำรวจ กลายเป็นมิตรกับตำรวจ
แล้วกระบองก็อยู่ไหนครับ
เขาไม่ต้องพก
ห้อยมาเหรอครับ
ท่านประธานรู้แล้วจะมาถามผมทำไม มันก็มีความปลอดภัยสูงนะฮะก็ไม่มีการฆ่าตำรวจไทยตำรวจไทยก็แบบตำรวจดีๆจะได้มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกรณีของตำรวจจีนที่มาช่วยเราเนี่ยเมื่อวันหนึ่งที่เราแข็งแกร่ง นะเราดูแลนักท่องเที่ยวจีนดีแล้วตำรวจเราสามารถสื่อสารเป็นภาษาจีนได้ดี เราก็ส่งตำรวจจีนที่เรายืมเข้ามากลับคืนไปฮะเขาไม่อยู่กับเราตลอดหรอกฮะ
ครับ
ด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ขอบพระคุณครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับได้ชี้แจง คิดว่าทำให้ทางฝ่ายค้อนก็หายสงสัยแล้วนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม น่าจะจัดเครื่องแต่งกายมาจากบ้านให้เรียบร้อยนะ
น้อมวันทา
ครับท่านสมชายครับ
ผมประท้วง
ประท้วงฮะเชิญครับ
ผมเชื่อว่าพูดไม่เกิน30 วินอกนั้นร้องไห้อีกครับท่านประธาน
ท่านสมภาคครับ ท่านต้องพูดให้เป็นเรื่องเป็นราวนะ เพราะว่าสมาชิกเราดักคอท่านไว้แล้ว
ยอหัตถา วันทากราบแนบแทบเท้าท่านประธานที่เคารพ เฮามาพบกันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนา แต่ครั้งโบราณกาลมา ความสัมพันธ์บอกว่าทางการทูตบอกว่าของความเรียบร้อยสงบของคนในชาติคนจีนที่เข้ามาประเทศไทยตั้งแต่ครั้งบรรพกาลจวบจนปัจจุบันตั้งรกรากอยู่ที่นี่
จะพูดเรื่องอะไรครับ
กำลังจะพูดว่าความสัมพันธ์คนจีนคนไทยนั้นบ่ได้ห่างไกลกันด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมจะเป็นตัวเชื่อมและขยายความสามารถในการเพิ่มเศรษฐกิจทำให้เงินของประเทศไทยนั้นสะพัด เศรษฐกิจจะดีได้ต่อเมื่อเขาเข้ามาแอวแต่คนที่อยู่ที่นี่ต่างหากครับที่เป็นคนจีนเชื้อสายไทยคนไทยเชื้อสายจีนคนลาวคนจีนเชื้อสายไทยปะปนกันอยู่ที่นี่อยู่แล้ว ความฮักเหล่านี้ต่างหากครับเป็นเครื่องมือ ดังนั้นเยาวชนคนรุ่นใหม่ครับจะดึงเขาเข้ามา ด้วยความสุขแล้วให้ตำรวจที่จะเข้ามาตัวนั้น คนจีนเวลาไม่แอวประเทศไทยเนี่ยชอบแต่งชุดนักศึกษา ชุดนักเรียนนักศึกษาถ่ายรูปตามวัดพระแก้วประตูต้าแปเจียงใหม่นะครับไปทางอีสานก็ไปถ่ายกับแคนไปถ่ายกับโหวตต่างๆมากมายครับสิ่งเหล่านี้พร้อมแล้วให้ตำรวจแต่งตัวนอกเครื่องแบบ
ให้ตำรวจแต่งชุดนักศึกษาด้วยเหรอครับ
นักศึกษาครับ
ผมว่าไปแต่งในห้องนอนบ้านท่านดีกว่านะครับ
ก็แล้วแต่ครับว่ามันอยู่ตรงไหนถ้าอยู่ในสถานบันเทิงเริงรมที่ปิดตอนตี 4เที่ยงคืนเนี่ยก็ว่าไป อันนั้นขอให้แต่งชุด
อันนี้ให้คิดเอาเองหรือว่ายังไงครับ
<laughs> แต่งชุดเกาหลีก็ได้ครับผม
เป็นภาษาจีน
เป็นภาษาจีนหมายถึงว่านับเลขไปนะครับ แต่ที่สำคัญเมื่อแต่งชุดนักเรียนแล้วสามารถเผยแพร่วัฒนธรรม ฝึกนักเรียนนักศึกษาฮ้องเพลงจีนกัน 你问我爱你有多深，我爱你有几分
นี่ร้องเพลงเหรอครับ
ร้องเพลงครับ
ช่วยจะ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกที่ทุกแห่งทุกสถานบันเทิงเริงรมนักเรียนนักศึกษาแต่งชุดโบราณนะครับใส่กระโปรง เด็กผู้ชายใส่กางเกง
แล้วนุ่งเตี่ยวหรือเปล่ากับนุ่งเตี่ยว
ส่วนเตียวในแล้วแต่ อยากจะบอกท่านประธานว่าทุกอย่างสามารถต้อนรับด้วยวัฒนธรรมแห่งความภาคภูมิใจของคนในชาติไทยที่ร่วมเรียงร้อยเพื่อจะขับกล่อมความบันเทิงให้กับชาวต่างชาติเข้ามาโดยบ่ต้องใช้ความรุนแรงบ่ต้องใช้อะไรอย่างทั้งนั้นบ่ต้องใช้ตำรวจบ่ต้องใช้ไม้กระบอง
เสียงเพลงอย่างนี้ ช่วยให้คนที่ไม่สบายไปร้องเพลงโรงพยาบาลนะครับ คนป่วยนี่อาการดีขึ้นกระทันหัน
สภาทอล์ค